สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับผ่านพ้นไปอีกหนึ่งเกมครับที่โอ้โห อึดอัดเหลือเกินนะครับในการออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะฮะบางคนก็บอกโอ้โหถ้าเปรียบเป็นมวยนี่ หลังพิงเชือกตลอดเวลานะฮะยกการ์ดป้องกันแล้วป้องกันอีก แต่สุดท้าย ลิเวอร์พูลชนะครับ นี่แหละครับฟุตบอลมันก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับในวันที่เราอาจจะไม่ได้ คาดหวังเอาแค่แบบเอาตัวรอดก็เพียงพอแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายมันเป็นไปได้ครับไปเดี๋ยวค่อยๆลงลึกกันหน่อยแล้วกันครับในรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นที่พาร์คเดอแพงนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้1-0ครับ เห็นรายชื่อออกมานี่คือชุดที่น่าจะดีที่สุดณเวลานี้นะครับในความพร้อมหลังจากที่เว้นวรรคมา1สัปดาห์เต็มๆนะครับเพราะเกมล่าสุดเนี่ยก็คือ ชนะนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีกครับเว้นมา1สัปดาห์เพื่อเตรียมพร้อมในการออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงโชต้าปักหน้าเป้าครับมีโมซาลามีดีอาร์ตรงกลางก็ชุดเดิมเลยครับกราเฟนแบร์กแมคคาลิสเตอร์โซโบเช่นเดียวกับแนวรับนะฮะเทรนต์อีบูฟันไดรวมถึงร็อบโบและก็อาริสันเบเกอร์ครับขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับของลุยส์เอริเก้กำลัง top form เหลือเกินนะครับ ไม่แพ้ใครมา 22 เกมครับและเป็นทีมเดียวใน 5 ลีกใหญ่ ที่ยังไม่แพ้ในเกมลีกครับโอ้โหตัวรุกแดนบนนี่จัดจ้านเหลือเกิน เป็นปีแห่งความท้าทายจริงๆของพวกเขานะครับหลังจากที่คีลิอันเอ็มบัปเป้นั้นย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดตอนแรกก็หลายคนแอบจะ ไม่มีเอ็มบัปเป้แล้วจะเป็นยังไงนะฮะแต่พอครึ่งซีซั่นหลังมาเนี่ยเปเช่แบบติดเครื่องมาครับอุสมันเดเบเล่จิตจาดเหลือเกินนะฮะมีบาโคล่าอีกนะครับที่กำลังเติบโตขึ้นมาแล้วก็ช่วงเดือนมกราคมครับได้โครัสเคลีเข้ามาอีกโอ้โหกลายเป็นสามประสานในแดนหน้าแบบดุดันมากๆนะครับตรงกลางเนี่ยผมว่า2คนที่น่าพูดถึงก็คือทั้งวิตินยาและก็ชอนเนเวสครับที่สลับหมุนเวียนทำให้เกมแดนกลางมันสมดุลเหลือเกินซึ่งมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นแหละครับ ผมว่าก่อนเกมเนี่ยที่เราคุยกันไปเนี่ยกับ เทปที่แล้วนะฮะที่ชวนจ่าเม้งมาคุยนะครับว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลจะมารับมืออย่างไรครับเพราะรู้ครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้ว ซึ่งเราก็เห็นนะครับว่าวิธีการนั้น ขึ้นไป บล็อกแดนกลางก่อนคืออาจจะไม่ถึงขั้นว่าตั้งรับซะทีเดียวครับไม่เหมือนเกมที่เจอกับแมนซิตี้ซะทีเดียวแต่บล็อกแดนกลางไว้ปักหลักตรงกลางเอาไว้ครับเพียงแต่ว่าผลงานของเปเช่นะครับกำลังลงตัวจริงๆครับเพราะว่าหนึ่งอย่างที่เราต้องคุยก็คือตรงกลางเนี่ยไม่สามารถ จะต่อกรกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยครับทั้งเนเวสวิตินยาแล้วก็มี ตัวเชิงเทคนิคจัดๆอย่างฟาเบียน ลุยส์เนี่ยที่ คอยเอาตัวรอดได้ซึ่งทั้ง3คนเนี่ย คอยหมุนเวียนตลอดเวลาครับไม่ได้มีใครที่ปักหลักเป็นตัวรับจ๋าๆเป็นเบอร์6อะไรขนาดนั้นแต่หมุนไปเรื่อยๆครับไอ้ตรงนี้แหละครับมันทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยดูค่อนข้างจะสับสนอยู่พอสมควรแมคคาลิสเตอร์ที่แบบดูนิ่งๆเนียบๆนะครับพรวดพลาดอยู่หลายรอบเหมือนกันกราเฟนแบร์กอาจจะมีจังหวะการเอาตัวรอดที่เราคุ้นตากันนะครับพลิกแล้วพลิกอีกแต่ความต่อเนื่อง ในการเชื่อมจากกลางขึ้นไปหน้าหรือในการเปิดบอลเนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นคำถามนะครับเช่นเดียวกับวิธีการวิ่งของสโบสไลน์เกมนี้ก็ยังวิ่งเยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ จุดหมายหรือเป้าหมายที่มันชัดเจนเนี่ย วิ่ง มากเท่าไหร่ก็ดูเหมือน ไม่ค่อยเจอบอลมากเท่านั้น ไอ้ครั้นที่พอจะเล่นได้ ก็โดนประชิดเร็ว มันจึงทำให้ เกมรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเดินเครื่องอย่างต่อเนื่องมากๆครับแล้วก็บวกด้วย3ตัวบนน่ะที่สไตล์การเล่นเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ แต่ปรากฏว่าพอมาปักเสร็จปุ๊บ สิ่งที่มันเจ๋งก็คือการสลับตำแหน่งกันครับโดยเฉพาะควารัสเคเลียกับอุสมันเดเมเล่ ทางบาโคล่าอาจจะปักทางด้านซ้ายเยอะหน่อยแต่2คนแรกเนี่ยสลับกันเรื่อยเลยครับ และมันทำให้การตั้งรับในแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเจอช่องอยู่เสมอทุกครั้งเนี่ยเวลาเจอสถานการณ์ดวลเดี่ยว เราจะเห็นเลยครับว่าลิเวอร์พูลนั้น เจอความยากลำบากมากๆด้านซ้ายบาโคล่าดวลกับทางเทรนต์บ้างหรือกราเฟนแบร์กบ้าง หรือด้านขวามีครอสเคเรียที่ดวลกับร็อบโบบ้างและแม้กระทั่งตรงกลางนะครับที่เดมเบเล่นั้น คอยจัดการในการ เลี้ยงกินตัว คือสถานการณ์ดวลเดี่ยวเลี้ยงกินตัวเนี่ยโอ้โห เจอทีไรนี่หวาดเสียวตลอดครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นภาพใหญ่ๆที่เราได้เห็น ในช่วงสักครึ่งชั่วโมงแรก ถามว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสในการ โต้กลับบ้างไหม มันก็มีอยู่บ้างครับแต่ดันมันเป็นวันที่บอลจังหวะ2ของลิเวอร์พูลเนี่ยลดประสิทธิภาพลงเยอะมากครับไอ้บอลจังหวะ2ที่ว่าก็คือ เมื่อคุณปะทะแล้วเนี่ย ใครเป็นฝ่ายที่ครองบอลได้หรือทำอะไรได้มากกว่าการครองบอล เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อคุณเก็บได้แล้วจะส่งต่อ ลองนับแบบการจ่ายบอลก็ได้ครับ ชิงจังหวะ2ได้ปุ๊บแล้วส่งต่อ ผมว่าของลิเวอร์พูลเนี่ยเฉลี่ยออกมานะถ้าเอาแบบตามความรู้สึกนะ ผมว่าเผลอๆอาจจะไม่เกิน3ครั้ง1 2 3แล้วเสียบอลอีกแล้ว มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ นั่นหมายความว่าแดนหน้าเนี่ยไม่สามารถจะทำให้เกมมันต่อเนื่องได้ ดิอาสเงียบซาร่าเงียบโชต้าอาจจะมีจังหวะที่ลงไปเชื่อมได้ต่างๆนานาแต่ความต่อเนื่องที่จะพาขึ้นมาเปลี่ยนจากจังหวะ2ให้มันเป็น เกมรุกอย่างฉับพลันที่เราคุ้นเคยอ่ะ มันทำไม่ได้ครับเพราะหันมาอ้าวเจออีกแล้วมากินยอสมาหันมาอ้าวเจออีกแล้ววิลเลียมปาโชมา เพราะฉะนั้นมันจึงแบบ เป็นเกมที่โดนกดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ และจึงไม่แปลกครับที่โอกาสของเปเช่มันจะดูชัดเจนมากกว่า ไล่เลียงมาทั้งหมด มันก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าสุดท้ายแล้ว ลิเวอร์พูลรอดมาในช่วงวิกฤตต่างๆเนี่ย อาริสันเบเกอร์ครับ เป็นวันที่แบบโอ้โหผมว่าไม่มีใครเรียกร้องใดๆเพิ่มเติมอีกแล้วครับ หลวงพ่อ อาลี <laughs> หลวงพ่อหมี <laughs> เหนียวเหลือเกิน ผมว่าเอาแค่ในช่วงครึ่งแรกนะ มีช็อตที่เดเบเล่แบบ หลุดไปแบบเหน่งๆเลยนะครับการเช็คไลน์มีปัญหา สุดท้ายแล้วฟันได้จะขยับเข้าไปกลางแล้วปรากฏว่าเอ้ยมันยังมีพื้นที่เยอะมากๆครับให้เดเบเล่นั้น ไม่โดนจับล้ำหน้า แล้วก็พยายามแบบเน้นแล้วนะแปรติดบล็อกปึ้ง หรือความยอดเยี่ยมของควิชาครับครัสเลียแบบ ยืนกันอยู่เนี่ย 2-3 คนเนี่ย ฝ่าเข้ามาเทรนต์กราเฟนแบร์กอีบู จี้เข้าหาเลย ยิงฉลับอีบูนิดเดียวครับเปลี่ยนทางด้วยแต่อาลีก็ยังแบบเซฟไว้อีก มันแบบอีลุงตุงนางไปหมดครับ เพราะว่าไอ้ช็อตประมาณนี้ในครึ่งแรกนี่ชวนหวาดเสียวเยอะมากครับ พอตัดมาที่ครึ่งหลังครับ หนึ่งอย่างที่อาร์เน สล็อตทำให้เห็นในฐานะคนดูนะครับปกติ วิธีการตั้งรับมันเปลี่ยนไปครับ จากครึ่งแรกใช่ไหมครับ ขึ้นมาบล็อกแดนกลาง สัก ประมาณสัก 30-40 หลาก่อนถึงปากประตูตัวเอง แต่ครึ่งหลังเนี่ย ขยับถอยต่ำลงมาครับ ยืนอยู่ประมาณสัก หน้ากรอบเขตโทษตัวเอง ถอยลงมาต่ำหน่อย low block เลย สังเกตได้จากวิธีการยืนตำแหน่งของฟันไดก็ได้ครับ คนที่ เป็นเสาหลักเป็นผู้บัญชาการในการเล่นเกมครับ การยืนของฟันไดผมว่าในค่าเฉลี่ยครึ่งหลังเนี่ย เผลอๆจะอยู่ในกรอบเขตโทษ เกิน 70-80% แน่ๆพอยืนต่ำลงมาครับ คราวนี้เนี่ยมันต้องแลกกัน พื้นที่ในการเล่นของเปเช ในกรอบเขตโทษมันจะน้อยลงครับเพราะผู้เล่นของลิเวอร์พูลมันจะเยอะขึ้น แต่มันก็ต้องแลกมากับ พื้นที่ ระยะตรงกลางสนาม 40-30 หลาที่ขยับเข้าหา กรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลไอ้ตรงนั้นแหละครับที่เราได้เห็น การยิงหรือการเล่นของเปเชในครึ่งหลังเยอะขึ้น ทั้งลูกนิ่งทั้งลูก open play นะฮะ มันมีหลายๆ ครั้งมากมีฟรีคิกของครัสเคเลียใช่ไหมฮะติดเซฟได้หรือ การเปลี่ยนตัวเอาเดซิเรดูเอครับลงมาแทนที่ของบาโคล่า ก็เติมแบบความจี๊ดจ๊าดเข้าไปอีกกำลัง top form เหมือนกันครับดูเอ แล้วก็มีช็อตที่เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วก็ยิงตรงเส้นกรอบเขตโทษโหช็อตนี้นี่คือแบบ ผมดูภาพช้าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ดูเอยังตกใจเลยครับว่า อาลีพุ่งถึงได้ยังไง แล้วปัดแบบโอ้เนียนกริบเหลือเกิน นี่ยังไม่ต้องนับจังหวะที่ออกมาปัดออกมาตัดลูกเปิดจากริมเส้นลูกเปิดจาก early cross ต่างๆหรือจังหวะยิงมุมแคบเสาแรกเสาไกล เนียนกริบหมดเลยครับ คือถ้าถามว่า ความหวาดเสียวเนี่ย ถามผมนะผมว่าครึ่งแรกดูหวาดเสียวกว่าครึ่งหลังอาจจะมีสัก1หรือ2ครั้งครับที่ อย่างเช่นลูกของ ดูเอนะครับที่ดูชัดหน่อยแต่ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นถ้าไม่ตรงตัวก็อาลีตัดสินใจออกมาปัดได้ก่อน ตัดไฟต้นลมไว้ก่อนซึ่งมันก็ ดูหวาดหวั่นแหละครับดูหวาดเสียวแต่ในครึ่งแรกอ่ะมันดูจะแจ้งมากกว่านี้ ลิเวอร์พูลซื้อตรงนี้แหละครับ พยายามไปเรื่อยพยายามไปเรื่อย จนถึงการเปลี่ยนตัว ผมว่า เป็นอีกครั้งครับที่สล็อตทำให้เห็นว่าการจั่วไพ่ของเขาเนี่ย มันน่าสนใจอย่างมาก สองคนแรกคือเดวิน นูนเยสกับเคอร์ติสโจนครับ ซึ่งเป็นไปตามที่ เราคิดเอาไว้เพราะรู้สึกว่าข้างบนเนี่ยมันเก็บไม่ได้เลยมันไม่มีการคุกคามใดๆเพื่อจะกดดันแนวรับของเปเช โชต้าพักได้คลองได้แต่ต่อเนื่องไม่ได้ ดิอาสนี่หายไปเลยครับ แทบจะไม่มี อะไรที่ไปกดดันฮาคิมี่ได้เลยไม่มีเลย แล้วการจ่ายบอลต่างๆนานาดูต่ำกว่ามาตรฐานด้วยมีบางช็อตนี้เปิดเข้ากลางดื้อๆเลยโดนตัดไปก็มีครับ เปลี่ยน2คนนี้ออกครับเอาโชต้ากับดิอาสออกเอาดาวินแล้วก็โจนส์ลงมา เราพอจะจินตนาการออกได้เลยครับ โจนส์ ครองบอลได้ไอ้ลูกม้วนไอ้ลูกการเอาตัวรอดพื้นที่แคบจำเป็นมากครับในเกมนี้เพราะลิเวอร์พูลครองบอลไม่ได้เลยครับในแดนบนถ้ามีโจนลงมามันน่าจะ คล้องได้เอาตัวรอดได้ม้วนได้ ต่อบอลให้มัน สืบทอดขึ้นไปต่อเนื่องขึ้นไปจากกลางขึ้นไปหน้า ส่วนดาวินเนี่ย ใช้ลูกบู๊เลยครับ เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยหรือจนถึงนาทีที่67เลยนะครับ การดวลกันระหว่างโชต้ากับมากินยอสหรือโชต้ากับวิลเลียมปาโชโอ้มันเบาเหลือเกินเบามากครับแต่พอมีดาวินลงมาเนี่ย มันได้ลูกปะทะดุดันกล้าวแกร่ง ซึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะ work หรือไม่ work เพียงแต่ว่าเปลี่ยนหน่อยครับเปลี่ยนวิธีการหน่อยอย่างน้อยเพิ่มเติมความกดดันให้กับแนวรับของเปเช หลังจากนั้นมาครับ ตัวปิดเกมก็ถูกส่งลงมา วัตรุเอนโดสัญญาณตรงเนี้ย เรารู้แล้วครับว่าสล็อต เอาแค่ ไม่แพ้ก็โอเคแล้วครับเสมอก็โอเคแล้วเพราะเรารู้ครับว่ายังเหลือเกมแก้ตัวในบ้านอีกหนึ่งนัดครับ และบรรยากาศที่แอนฟิลด์มันน่าจะช่วยได้เอาตัวรอดในตอนนี้ก่อนเอนโดลงมาแทนที่ของกราฟเฟนแบร์กซึ่งนัดนี้ในช่วงสัก ก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกสัก5 นาที 10 นาทีเราก็เห็นนะฮะว่ากราฟแบกก็เริ่มหมดเหมือนกัน ออกบอลแบบเอา ต้องฝืนต้องขืนไปเรื่อยนะครับ คราวนี้อ่ะ ไม่ต้องเล่นเกมรุกแล้วฮะเอนโดลงมาปักเลย ปักเลยครับ คอยชิดคอย เป็นตัวเกะกะลงมาเป็นตัวปิดเกมตัวปะทะ ซึ่งก็ทำได้ตามหน้าที่อย่างที่เราคาดหวังกัน จนนั่นแหละครับถึงนาทีที่ 86 เพราะว่าณตรงนั้นเนี่ย การเปลี่ยนตัวฮาวิเอเลียตลงมาแทนที่ของโมซาลาห์เนี่ย มันก็อาจจะ เพื่อเพิ่มความสดในการวิ่งไล่แหละครับเพราะเราก็เห็นครับว่าน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมของซีซั่นนี้ครับที่ซาร่าทำอะไรไม่ได้เลยครับ แม้กระทั่งการดวลกับนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายของเปเช เงียบมากครับแทบจะไม่ผ่านเลย เอาแค่มาปักเพื่อใช้ความสดในการไม่รู้ละ 4-5 นาทีสุดท้ายเอาความสดเข้ามาบดหน่อย แต่นั่นแหละครับมันเป็นแบบจิ๊กซอว์ที่มันแบบถูกที่ถูกเวลาเหลือเกิน ใน stat หลังเกมครับบอกว่า เอเลียตลงไปครับใช้เวลาเพียงแค่47วินาทีครับ ลูกเปิดจากอาลี จุดเริ่มต้นจากพ่อหมีอีกแล้วครับลูกเปิดจากอาลีเปิดปึ้ง ดาวิน ขึ้นปะทะกับมากินยอส และไอความคาดหวังตรงนี้แหละครับลูกชนลูกปะทะความแข็งแกร่ง บอลจังหวะ2เก็บได้แล้วครับแล้วเก็บได้ในพื้นที่อันตรายด้วย แล้วด้านขวามันโล่งมากครับ รอแค่เอเลียตเข้ามาอยู่ในจุดโฟกัสแล้วก็ไหลออกไป เอเลียตก็เอี้ยวตัวมารอเลยครับเอียงตัวรอยิงอยู่แล้วแล้วก็ปั้ง ดอนโรมาปัดได้ครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอครับความแรงของลูกบอลยังไหลเข้าประตูไปโอ้โห วินาทีนั้น เกิดอะไรขึ้นที่บ้านคุณบ้าง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ คุ้มค่าต่อการโดนตำรวจบ้านด่าหรือเปล่านะครับ เกือบจะตี 5แล้วนะฮะเสียงดังขึ้นมากัน ผมว่าก็อาจจะมีหลายบ้านอยู่ที่เป็นแบบนั้น เป็นประตูที่ ปลดล็อกทุกสิ่งอย่างครับ และเป็นประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเอาชนะเปเชได้ 1-0 ในรูปเกมที่แทบจะ สู้ไม่ได้เลยครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอล 70-30 อย่างเงี้ยนะฮะ โอกาสยิงของเปเช 27 ครั้งลิเวอร์พูล2ครั้งครับ ตรงกรอบครั้งเดียวครับ ก็คือจังหวะการยิงของฮาเวียร์เลียและเป็น1ประตู ส่วนเปเชนะครับตรงกรอบ10ครั้งซึ่งในจำนวนนั้น9ครั้งที่อาลีได้เซฟแบบจังๆครับ การเก็บสถิติของออปต้าบอกว่านี่คือการเซฟของผู้รักษาประตูใน1เกมที่มากที่สุด บนเวที UEFA Champions League 9 ครั้งครับ โหดมากครับโหดจริงๆอาร์เน สล็อตยอมรับเลยครับว่า เปแอสเชเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆครับแต่ก็นั่นแหละครับบางครั้งเราก็ต้องการมีวันแบบนี้บ้างวันที่ เราสวมบทบาทเป็น คนปล้นชัยชนะบ้าง ซึ่งมันก็เกิดขึ้นครับและแน่นอนครับคำชื่นชมอยู่ที่อาริสันเบเกอร์ สล็อตบอก นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแบบจังๆนะเพราะว่าผมไม่เคยทำงานกับผู้รักษาประตูในระดับ top class แบบนี้มาก่อนแต่ถ้าถามในมุมมองของตัวของอาลีแล้วก็ มันก็เป็นฟอร์มที่เราคาดหวังกันได้อยู่แล้วครับเพราะเขาคือผู้รักษาประตูที่ดีในโลกคนหนึ่งณปัจจุบันนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่า Man of the Match เป็นของอาริสันเบเกอร์แต่สิ่งสำคัญก็คือผมว่าถ้าจะหาภาพรวมใหญ่ๆนะฮะ จุดที่มันทำให้ลิเวอร์พูลนั้น กลับมาได้ คือการเปลี่ยนตัวของสล็อตเนี่ยแหละครับ work ทั้ง4คนเลย ดาร์วินลงมากล้าวแกร่งใช้ความแข็งแกร่งปะทะไปโจนส์ลงมาทำในตามหน้าที่เลยครับ ครองบอลเอาไว้รักษาบอลเอาไว้ เอนโดคอยจัดการครับตรงหน้ากรอบเขตโทษวิ่งไปมีพลังเท่าไหร่วิ่งไป ฮาวิเอเลียต แค่47วินาทีมันก็เห็นผลนั่นแหละครับ หลายต่อหลายครั้งครับในซีซั่นนี้ที่เราเห็น การเปลี่ยนตัวการจั่วไพ่ของสล็อตแล้วมัน work กันนะครับ ซึ่งนัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่เป็นบทพิสูจน์ ว่าขนาดทีมของลิเวอร์พูลเนี่ย เฮ้ยมันน่าสนใจมันน่าสนใจครับ บวกกับในรูปเกมในระดับ top แบบนี้ ใช่ครับมันอาจจะดูโงนเงนดูแบบ มีโอกาสที่จะเป็นผู้แพ้มากกว่าผู้ชนะ แต่มันต้อง รับมือกับความเจ็บปวดนี้ให้ได้ครับมันต้องนิ่งเข้าไว้มันต้องแบบเอาตัวรอดให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหน เกมระดับท็อปแบบนี้อย่าออกอาการครับ ซึ่งมันก็ผ่านพ้นไปได้ครับเราเห็นทุกคนแบบสะบักสะบอมเหลือเกินครับโดยเฉพาะในเกมรับแต่มันก็เป็นหนึ่งครั้งครับที่มันบ่งบอกว่าสุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์ภายในทีมเนี่ย มันมีส่วนช่วยนะครับเพราะทุกคนช่วยเหลือกันจริงๆ ความสมัครสมานสามัคคีการยอมรับซึ่งกันและกัน ใจมันเท่ากันน่ะ มันจึงผ่านพ้นเกมแบบนี้ไปได้ครับ ซึ่งก็ เป็นหนึ่งนัดที่ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า ยังไม่ได้เข้ารอบนะ <laughs> ยังไม่ได้เข้ารอบ <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งเกมที่แอนฟิลด์ครับที่ในบ้าน เพราะฉะนั้นต้องเร่งขึ้นมาครับมันอาจจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ ดูสอบตกครับในเกมนี้ แต่คุณเก็บชัยชนะได้แต่ไม่ใช่ว่าจะเลินเล่อว่าเฮ้ยโอ้โหบุกไปชนะเปแอสเชแล้ว เข้ารอบแน่ๆอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นครับ ต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นมาให้มันอยู่ใกล้เคียงกับมาตรฐานที่เคยทำได้ให้ได้ และที่แอนฟิลด์มันจะเป็นคำตอบเอง ส่วนสุดสัปดาห์นี้ครับในการเจอกับเซาแธมป์ตันก็อาจจะ พูดตรงๆก็อาจจะผ่อนคลายกันได้บ้างครับเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงหรือไม่แบบโอ้โหฟ้าผ่าพลิกล็อกอะไรขนาดนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า ก็น่าจะ เก็บผลลัพธ์อย่างที่เราคาดหวังกันเอาไว้ได้ที่เหลือก็ เดินหน้ากันต่อแล้วครับยังอยู่บนเส้นทาง ที่น่าสนใจโดยเฉพาะ2ถ้วยใหญ่นะฮะนั่นคือพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เชียร์กันต่อไปครับ อดทนกันต่อไปครับ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะฮะ อ้าว มีอะไรจะระบายกันบ้างนะฮะในเกมนี้ครับที่ดูโอ้โหสะบักสะบอมเหลือเกินโงนเงนเหลือเกินครับแต่สุดท้ายเก็บชัยชนะมาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวตามกดใจให้ทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับฝากขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกคนครับที่เข้ามาดูคอนเทนต์ในช่องของผมนะครับYakDD แต่บางคนแบบเฮ้ยเข้ามาแล้วอาจจะลืมนะครับ อาจจะลืมกด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันครับกดซับให้หน่อยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับขอบคุณล่วงหน้าอีกครั้งนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ